ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ
อันนี้เป็นทางเริ่มทางขึ้นแล้วนะครับ ส่วนเหล็กตรงกลางเนี่ย เดี๋ยวมันก็จะเป็นสไลด์ลงมาถุงซิ่งเป็นขาลงนะครับ เพื่อประหยัดแรง เรามาถึง 500 ขั้นแล้วนะครับ ทั้งหมดมี 3,790 ขั้น ต้องสู้กันต่อไปครับ คือเป็นจุด 500 ขั้นนิดๆครับ ก็เดอะอมตะจาจาเขาก็นั่งคิดแผนอยู่ ว่าเขาจะขึ้นยังไงให้แบบเร็วขึ้น วิวทิวทัศน์นี่ตอนนี้ 500 กว่า เห็นพระประธานองค์ใหญ่ ตามจุดต่างๆก็จะมีแบบทุกๆ500ขั้นก็เดาคิดว่าน่าจะมีร้านค้า แต่ตอนนี้เป็นจุดที่นั่งพัก ก็จะมีร้านค้าขายน้ำให้เราได้ซื้อ ถ้าบังเอิญ ผมได้พกน้ำขึ้นมาด้วยครับ ใครพกน้ำขึ้นมาด้วยก็ได้แต่ขวดเล็กๆนะใหญ่ๆมากเพราะมันจะหนัก ยิ่งสูงมันจะยิ่งเมื่อยนะครับ เมื่ออมตะอาจารย์คิดแผนออกเขาก็ลุยต่อเลย แรงยังดีนะครับเนี่ยดูวิ่ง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 แรงดีแรงดี นี่ครับ 900 นี้เป็น 900 ขั้นบันไดครับ ก็มีสลักไว้ที่พื้นเหมือนกัน ไปกันต่อครับ อมตะจาจายังแรงดีอยู่ นี่แค่ 1,000 ขั้นบอกหมูหมู ไปแล้วครับ วิ่งรับตาไป นี่ครับ เมื่อถึงจุด 1,000 ขั้นตรงนู้น จะมีระฆังนะครับเคาะ เป็นสิริมงคลครับ ไปกันต่อครับ อมตะจาจายัง แรงเหลือครับ ไม่รู้จะหมดแรงที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกัน จากที่เรา วิวทิวทัศน์หลังจากที่เราเกินแบบ 1,000 ขั้นขึ้นมานะครับ เราก็จะเริ่มเห็น องค์พระประธาน องค์ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่นะครับ จากจุดตะกี้ที่เคาะระฆังขึ้นมา ก็จะเห็นองค์พระประธานครับ ทีนี้ ทางที่เราไปต่อแต่อมตะจาจานำไปนานแล้วครับเดี๋ยวเราจะรีบตามไป ก็มีทีมอื่นที่ลงไปบ้างแล้วไกลๆตรงนู้น มีจุดทิ้งขยะใครที่เตรียมน้ำเตรียมอะไรขึ้นมาให้มาทิ้งเป็นจุดๆนะครับอย่าทิ้งเรี่ยราดเพราะว่า คนที่จะขึ้นมาเก็บยากมากเพราะมันสูง มาถึงจุด 1,500 ขั้นแล้วไปต่อครับ นี่นะครับ ทางที่เราขึ้นมา กำลังจะไปถึง 2,000 ขั้น เดอะอมตะจาจาล่วงหน้าไปก่อนที่ 2,000 ขั้นนะครับ ได้เลยดูสารรูปผมเลย เกือบ 2,000 ขั้นเหงื่อโทรมกาย นี่ครับระหว่างทาง หยุดที่พักก็จะมี จุด ขายน้ำขายเครื่องดื่มให้เราได้นั่งพักได้ซื้อแก้เหนื่อยเพราะฉะนั้นน้ำก็ไม่ต้องเอาขึ้นมาก็ได้เพราะมันจะหนักมาซื้อเอาข้างบน ตัวนี้เป็นจุดพักที่อีกสักพักหนึ่งจะถึง 2,000 ขั้นแล้วนะครับ นี้ทำสมาธิแป๊บหนึ่ง นี่คือจุด 2,000 ขั้นแล้วนะครับ เราก็เหลืออีก 1,790 ขั้น หลังจากพักแป๊บหนึ่งทำสมาธิจ๋าๆก็ยังแรงดีอยู่ นำไปแล้ว ครับมาถึงจุดที่ 2,500 ขั้นเรียบร้อย เดี๋ยวเราจะไปต่อ จุดข้างหน้า 3,000 ขั้นแล้วครับ นี่ เดอะอมตะจาจาก็ยัง มีแรงครับเรี่ยวแรงดี ยังขึ้นไหวอยู่สบายๆครับ ไปต่อกันเลย เหลืออีกแค่790ขั้นเท่านั้นสู้ๆพวกเรา นี่คือ ระยะ อีกประมาณ400ขั้นก็จะถึงแล้วครับมันจะมีช่วงสุดไกลตรงนู้นจะเห็นว่าคนเดินมาตรงนู้นอยู่ไกลๆคือตรงนั้นน่าจะชันมากๆจะเหนื่อยมากๆขอให้แบบรวบรวมแรง แล้วผ่านตรงนั้นมาได้แล้วก็ ตอนที่จะไปถึงตรงนั้นนะฮะ จุดบนสุด คือไฟนอล เราก็จะมีแรงไปถึง ครับ เหนื่อยมาก ทางจุดยอดสุดที่เราจะถึง 3,790 ขั้น นี่ครับ จุดตรงนี้ผมหยุดพักเพราะว่า มันชันมาก กินพลังงานมากๆเลยครับ ชันมากๆไปถึงตรงนู้นเลยครับ แต่ลมก็เย็นดีใช้ได้เลยครับ ผ่านจุดที่ ชันแล้วก็หักเลี้ยวมาอีกจุดหนึ่งครับ ขึ้นมาตรงนี้จากจุดนี้คือต้องนั่งพักก่อนเพราะว่ามันเหนื่อยมาก แต่ว่าเส้นชัยเราก็อยู่ตรงหน้าแล้วครับ นี่เลย ถ้าเห็นก้อนหินเหลืองๆนี้แล้วก็เห็นประตูเนี่ยแหละครับ ถึงแล้วคุณเป็นผู้พิชิต 3,900 เอ้ยไม่ใช่ 3,790 ขั้นครับ นี่นะครับคือเป็น วิวทิวทัศน์ของผู้ที่พิชิตได้ ผู้ที่พิชิตได้เท่านั้นก็จะได้เห็นวิวทิวทัศน์นี้ ด้วยตาตัวเองเท่านั้นครับ ข้างบนลมเย็นมากเหมาะสำหรับผู้ที่แบบว่าจะมา พักผ่อนหย่อนใจครับขึ้นมาให้ถึงครับ สู้ๆครับ อันนี้ครับคือเรามาถึงจุดสูงสุดของเขาวงจันทร์แล้วครับเนี่ยก็อย่างที่เห็นตามป้ายเลย 3,790 ขั้นจะดูว่าวิวเนี่ยดีมากๆอย่างเช่นตรงนู้นนะครับดูเราขึ้นมาแล้วก็จะเห็นวิวเห็นไหมครับ ทั้งหมดก็จะดู แบบกว้างไกลสวยงาม คุ้มค่าอย่างมากที่เราจะขึ้นมาซึ่งมันก็จะมีผาอีกผาหนึ่งทางด้านนู้นแต่ว่าเดี๋ยวเรารวบรวมพลังกายสักแป๊บเดี๋ยวเราคงจะไปต่อกันอีกที่หนึ่งแล้วก็ อีกจุดหนึ่งทางนี้ก็จะมีถ้ำด้วย เดี๋ยวเราจะไปสำรวจถ้ำกันครับ ตอนนี้เดอะอมตะจาจาก็เลยจะแบบนำเข้าไปก่อนเลยครับ เข้าถ้ำครับ ถ้ำแม่นางเกตมณีศรีประจันครับ ถ้าอ่านออกเสียงผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เปิดไฟแล้วครับ เมื่อกี้มันมืดก็ยังไม่ได้เปิดไฟ นี่ก็คือถ้ำนี่ เพดานนะครับ เป็นทางเดินปูน ดีปกติไม่น่ากลัว ปึ๊บ ปึ๊บ ภายในถ้ำครับเข้ามา ก็จะมี รู้สึกว่าตามที่เขียนตะกี้คือ แม่ศรีประจัน ถ้าผม จำผิดหรือ พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ เข้ามาก็จะมี ชุดไทยแล้วก็มีของที่คนมาสักการะไหว้กันครับ อีกจุดหนึ่งที่เราขึ้นมาแล้วเราควรต้องไปต่อเพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้มาซ้ำอีกครั้งแล้ว ขานางฟ้าเนี่ยครับ นี่นะครับกรุณาถอดรองเท้าทริปเราก็ นี่ครับ ถอดรองเท้ากันเรียบร้อยครับ เราไปไหนเขามีกฎอะไรเราก็ควรปฏิบัติตามกฎนะครับ ทีนี้พื้นอาจจะเปียกหน่อยนะครับแต่ว่าเราก็ ถอดรองเท้าปฏิบัติตามกฎนะครับ นี่ครับขึ้นมาถึงแล้ว ปึ๊บ เมื่อเรามาถึงแล้ว เราก็จะเห็น สีทองเหลืองอลาม เยอะแยะมากมายครับ ลายนะครับใครที่ จะทำอะไรก็ระวังนิดนึงนะครับ นี่ครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป ลงมาถึงแล้วนะครับสุดทางแล้วครับ เขาวงพระจันทร์ เขาวงพระจันทร์ครับ ในสุดก็ลงมาแล้ว ขึ้น 3,790 ขั้นลง 3,790 ขั้น